สวัสดีค่ะ พบกับช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันหยุดพี่ฝนพามาชมธรรมชาติ ชมความสวยงามของไร่มันเทศหวานของพี่ลมนะคะ ซึ่งพี่ลมเขาได้ขยายมันเทศหวานออกมาในพื้นที่หนึ่งไร่นะคะหนึ่งไร่ซึ่งได้ขยายสายพันธุ์มันเทศหวานจากสี่สายพันธุ์มาเป็นเพิ่มมาเป็นอีกแปดสายพันธุ์นะคะ ในแปดสายพันธุ์นี้ เรามาดูกันนะคะว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะมาดูนะคะ อันนี้ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ สวยงามมากค่ะกำลังงามนะนี้มันเทศหวานของเราที่เราได้ลงในแปลงหนึ่งไร่นี้นะคะ โตแล้วนะคะ ประมาณสามสิบวันนะคะ นั้นดูนะคะ พี่ลมกับป้าเพนนะคะกำลังมาดูว่าเป็นยังไงบ้างที่ปลูกนะคะ อันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ลม ป้าเพน เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง สวยงามมากเลยเนาะธรรมชาติเลยนะดูแล้วสวยมากเลยน่ะ โอ้โห อันนี้แปลงทางนี้เออที่ที่เราเพิ่มมาใช่ไหมสี่สายพันธุ์ใช่ไหม
จ้า
เออสี่สายพันธุ์
นี่แหละสี่สายพันธุ์
อ่ามาดูพี่ลมเลยนะคะว่ายังไง
แล้ว
โอ้
แล้วนี่มันไปไปดูกับป้าเพนนี่ป้าเพนไปป้าเพน
สวยงามมากเลยเนาะโอ้ธรรมชาติเลย
บอกว่า นี่เนี่ยมาให้มามามาดูผักไอ
ไหนที่ป้าเพน
ผักเนี้ยขาวผักกาดขาว
ไหนป้าเพนไหนไหนขาวผักกาด
นี่แหละขาวผักกาดดู
ไหนดูผักขาวผักกาด
ดูขาวผักกาดน่ะเขาเขาลงหัวแล้วเนี่ย
โอ้ เนี่ยนะ มันกี่กี่วันแล้วเนี่ยกี่วันแล้วฮะ
เราปลูกตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาเนาะป้าเพนเนาะ
สามสิบสามสิบวันได้ไหมประมาณ
ห้าสิบวันแล้วนี่เจ็ดพฤษภา
ห้าสิบ ห้าสิบวันแล้วเหรอ
เออเจ็ดเจ็ดพฤษภามัน วันนี้ก็เจ็ดพฤษภาเจ็ดมิถุนาเนาะวันนี้มันวันที่ยี่สิบเนี่ยห้าสิบวันแล้วเนี่ย
เหรอ
นี่อยากให้อยากให้เห็นเนี่ย อยากให้เห็นนี่เนี่ย
ไหน ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูรอยร้าวมันเนี่ยรอยปีมันนี่นะ <laughs> มาดูรอยปีมันนี่นะนี่เนี่ยนี่นี่มันลงหัวแล้วนี่นี่
ไหน ไหนดูที่
นี่
ไหน
นี่ขาวประกาศนี่
โอ้ อันนี้ขาวผักกาดใช่ไหม
อ่านี่ขาวประกาศนี่
อ๋อ
นี่นี่แต่เราไม่ได้เอาอะไรมามามาขุดมันไหมนี่
อู้
นี่ไงนี่รอยมัน
อู้ อันนี้ ประมาณประมาณห้าสิบวันเนาะ
อืม
อู้อันนี้มันมันอายุมันกี่กี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ขาวประกาศนะมัน
ประมาณเท่าไหร่กี่วันที่มันจะได้ได้ได้ขุดมากินกันเนี่ย
ขาวอากาศมันเก้าสิบวันหรือเปล่าไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจพี่ลมบอกไม่มั่นใจ
อาจจะใช่นะคะเพราะว่ามันเริ่มปีแล้วหัวแล้ว
นี่นี่เห็นเห็นยังเห็นยังนี่เห็นหัวมันยัง
เห็นเองเห็นเองนี่หัวมัน
อืม
นี่หัวมัน
อืม
เออ
อันนี้มันจะปีมาเยอะเลย
อืม
เยอะเลยเพราะว่า
ขาประกาศ
ขาวขาวขาวประกาศลงหัวหมดแล้ว
เพราะว่า อย่างที่ที่ที่เราคุยไว้ตั้งแต่ตอนแปลงทดลองเนาะแปลงทดลองเราน่ะเออปลูกสามแถวเนาะ
ปลูก
คราวนี้พอเรามาปลูกแถวเดียว
ร่องหนึ่งร่องหนึ่งอ่ะสามแถว
เอออันนี้ร่องหนึ่ง
อันนี้ก็ร่องร่องร่องหนึ่งอ่ะอ่าร่องละแถวร่องละแถว
ร่องหนึ่ง ร่องละแถวเนาะ
เออ
มันก็เลยทำให้มันมันอย่างว่ามันมีความ เติบโตที่ดีกว่าเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้คือพี่ลมสี่สายพันธุ์ที่เราเพิ่มมาเนี่ย จากจากที่ที่อันเดิมที่เราปลูกกันที่แปลงทดลองเนาะจะมีส้มโอกินาวาเนาะ
จ้า
ส้มโอกินาวาม่วงเพอร์เพิล
อืม
แล้วก็ซากุซากุระไว้
อืม
แล้วก็ สายน้ำผึ้งอินโดใช่ไหม
สายน้ำผึ้งอินโด
เออสายน้ำผึ้งอันนี้คืออันอันสายพันธุ์เก่าเนาะคราวนี้สายพันธุ์ใหม่พี่ลม ที่เราปลูกนี่คือฝั่งนี้ใช่ไหมเห็นที่
ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย
อันนี้อันนี้คือป้าป้าเพนที่พามานะคะป้าเพนเนี่ยเป็นคนมาลงปลูก
เป็นคนป้าเป็นเป็นคนปลูก ก็เลยให้เป็นมาดูว่าอันไหนลงตรงไหน
อืม เอออันนี้คือ
เราก็จะไม่มั่นใจ
ฝั่งนี้คือป้าเพนบอกว่าเป็นสี่สายพันธุ์สี่สายพันธุ์ใหม่เนาะซึ่งมี มีสี่สายพันธุ์ใหม่นี้ก็จะมี
อันเนี้ยขาวประกาศเนี่ยขาวประกาศ
มีขาวผักกาดที่พี่ลมให้ดูเมื่อกี้นะคะมีขาวผักกาดมีม่วงคิวซูถูกไหม
อันนั้นอันนั้นเบเบนี่อันนี้เบนี่ฮารุกะ
เออแล้วก็มีเมดิฮานุกะซึ่งเป็นราชามันเนาะ
จ้ะ
เออแล้วก็ ไอตัวซิลสวีท
สวีท
ในซิลสวีททางไหน
ซิลซิลสวีทโตนู่นนู่นโตโต
อยู่ฝั่งนู้นเลยเนาะมีแต่งามๆเนาะพี่ลมเนาะ
อืม
อันนี้ตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบวันเนี่ย
เก้าโมงเก้าโมงเช้าได้ไหมเดดเดดเชิงจ้านิดหนึ่งเนาะแต่ก็ดูธรรมชาตินะคะให้
อืม
พี่ๆน้องๆดูนะคะธรรมชาติมากค่ะอันนี้พี่ลมนะคะอันนี้อันฝั่งนู้นจะเป็นสี่สายพันธุ์เก่าของเรานั้นอันนั้นป้าเพนกำลังไปเบรกด้วยป้าเพนอันนั้นพันธุ์อะไรป้าเพน
เราเรา
อันเก่าใช่ไหมเออใบมันใหญ่งามเนาะป้าเพนเนาะ อันนี้นะคะให้ พี่ๆน้องๆมาดูนะคะ ธรรมชาตินะคะธรรมชาติ สวยงามมากค่ะที่ไร่ของเรานะคะที่ไร่ของเรา อันนี้ก็ ในพื้นที่หนึ่งไร่ของพี่ลม พี่ลมที่จากที่นับแถวได้นี่คือประมาณสามสิบสองแถวเนาะ
จ้ะสามโต
สามสิบสองแถวในพื้นที่หนึ่งไร่ความยาวแต่ละแถวประมาณสองร้อยเมตรเนาะ
จ้ะ
สองร้อยเมตรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็
นู่นไปนู่นเลย
อายุมันของเรานี่ที่เห็นความสวยงามของมันของเรานี่ก็อยู่ที่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบวันนะคะห้าสิบวันตามที่พี่ลมบอกก็อายุมันการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ใช่
ก็คือสี่เดือนเนาะ
จ้ะ
มันสี่เดือนเนาะ
อันนี้ร้อย อันนี้ร้อยร้อยร้อยยี่สิบวันอะเบนนี่นี่ร้อย
เบดิตร้อยยี่สิบวันนะคะ
แต่ขาวประกาศแต่มันลงหัวแล้วอันนั้นน่าจะสามสาม
เออ ขาวผักกาดก็ลงหัวแล้วนะคะสวยงามมากเลยนะคะ
ขาวประกาศน่าจะสามเดือน
อันนี้
ลงหัวใหญ่แล้วด้วย
เป็นอะไรที่เรา มาเห็นแล้วเราก็หายเหนื่อยเลยนะคะหายเหนื่อยจากการทำงานที่เราทำงานนะคะทุกเอ่อพอมาดูไร่ของเรานะคะเห็นต้นไม้งามๆอย่างนี้เราหายเหนื่อยเลยนะคะอันนี้ก็พี่ลมกับ ป้าเพนนะคะก็ลอง ดูว่าเอ้ยมันมีอะไร ขึ้นมากับ มันเทศเราบ้างหรือเปล่ามีพัชพืชอะไรไหม ก็พากันมาดูนะคะ มาชมไร่ของเรา อันนี้หนึ่งในพื้นที่หนึ่งไร่
งามจริงแล้วว่าเป็นน้อง
งามเนาะป้าเพนเนาะ สวยงามมากเลย
ไม่ได้แต่ปุ๋ยหัวไม่ต้องห่วง
อันนี้ใส่ใส่ปุ๋ยกันยังเนี่ย
อันนี้เอาได้จะใส่รองพื้นเอาขี้ไก่รองพื้นปุ๋ยขี้ไก่รองพื้นอย่างเดียว
เอา ปุ๋ยขี้ไก่รองพื้นใช่ไหมต้องมีการบำรุงหัวมัน
มันต้องใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยหวานรอบหนึ่งอ่ะ
ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหวานอีกรอบหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวให้ป้าเพนมาใส่ให้
เดี๋ยวให้ป้าเพนมาใส่ให้เนาะ
ป้าเพนรับปากแล้ว
อืมป้าเพนรับปากแล้วนะคะป้าเพน
อืม ป้าเพนรับปากแล้วจะป้าเพนมาใส่ให้
ป้าเพนก็จะมาคอยดูแลให้เรานะคะ
เดี๋ยวป้าเพนกำลังคิดว่าจะใส่ยังไงเนี่ย
อืม
หยดหยดหยดมันยังไงเนี่ย
ป้าเพนนี่ก็
กำลังหาวิธีการอยู่กับป้าเพน
พี่ๆน้องๆของเรานะคะป้าเพนก็มาช่วยดูนะคะ อืม
ป้าเพนชอบมากเลยดิผลงานของป้าเพน
ป้า ป้าเพนว่าชอบมากเลยมาดูผลงานตัวเองปลูกแล้วก็มาดูเห็นความสวยงามอืมนี่นะคะ ป้าเพนกันนับ ลมเย็นๆนะคะ ลมเย็นๆ สดชื่นมากเลยนะคะ มาเห็นแล้วสดชื่นมากเลย อันนี้ธรรมชาติในในแปลง แปลงไร่วัตถุดิบนะคะของพี่น้ำที่ดูแลอยู่นะคะ ก็อันนี้แปลงนี้ก็จะเป็นที่ของพี่ลมนะคะ ส่วนแปลงที่เหลือนะก็เป็นของพี่ลมเหมือนกันนะคะแล้วฝั่งกันนู้นของพี่ฝนจะอยู่ฝั่งกันนู้นนะคะ เอ่อตอนนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังไปก่อนนะคะก็ลองทดลอง ปลูก มันเทศหวานกันนะคะ อันนี้ให้มาดูธรรมชาตินะคะสวยงามมากค่ะสวยงามมาก นะ อันนี้สองพี่น้องก็ กำลังคุยกันนะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะมันเป็นยังไง ตรงนี้ทำไมมันเทศมันถึงเป็นใบยิกกับใบ ใบมีแฉกกับใบไม่มีแฉกมันมันมันยังไง
มันเป็นสายพันธุ์มัน
สายพันธุ์
อืม
อ๋อมันมันเหมือนกับมันเหลือเสร็จแล้วก็เลยมาใส่แปลงสลับกันอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่เราสั่งเราสั่งยอดเราสั่งยอดเข้ามาน่ะ อ่า พอมันสุดแถวเราก็เอาเอาเอาพันธุ์อื่นต่อ
เออ
สุดแถวเราก็เอาพันธุ์อื่นต่อ
อืม
อืม เดี๋ยวเดียวหรือว่า ไม่ได้มาปลูก
อืม ไม่ได้มาปลูก
ไม่ได้มาปลูกก็เลยไม่รู้ <laughs> ว่าป้าเพนปลูกให้ตรงไหนเลยป้าเพนเลยมาดู
เออป้าเพนเลยมาดูเนาะ อันนี้เราจะเจอกัน ขุด ขุดหัวมันอันนี้คือเราเราจะใช้รถไถเนาะ
อันนี้รถไถ
รถไถเนาะ
แต่ป้าเพนบอกว่า เราจะไปขายนะเยอะแยะขนาดนี้ป้าเพนเลยบอกให้ทยอยขูด
อ๋อป้าเพนบอกให้ทยอยขุดเราจะขายไหนมันเยอะแยะขนาดนี้
เราไม่รู้ว่ามันจะมากขนาดนี้
เออประมาณเดือนไหนเนาะจะได้ขุดนี่
หลังเข้าพรรษา
หลังเข้าพรรษาใช่ไหม
อืมหลังเข้าพรรษาก็
เดือนนี้ก็เดือนมิถุนาเนาะกรกฎาสิงหา
กรกฎาเข้าพรรษา ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
สิงหาน่าจะต้นต้นกันยาเนาะ
อ่าต้นกัน
อืมต้นกันยาเนาะ โอ้ยธรรมชาติมากเลย สวยมากเลย ชอบมากเลย
อืม
อืม
มันผสมกันหรอบุญ
มีอะไรฝากไหมคะ ฝากช่องหน่อยนะคะ อ่า
ฝากติดตามนะคะ มันหวานญี่ปุ่น
ช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่นะคะ ในช่อง YouTube มันเทศหวานของพี่ลมเดอะซีรีส์นะคะ อ่าป้าเพนพี่ลมนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ป้าเพ
ฝีมือป้าเพนฝีมือป้าเพ
น ชอบมากเลยค่ะ
น
ชอบมากเลย สวยจริงๆ สวยจริงๆ